หวยเณรน้อยแตก 18 เห็นแล้วรีบจองล็อต ใบนี้มีเฮให้ต่องวด 16 เมษายน ปี 2565 ของแท้ 100% สวัสดีค่ะ พี่ป้าน้าอาทุกท่านก็มาพบกับแม่เหมยนะคะ ในวันที่ 3 เมษายนนะคะ วันนี้ก็จะนำแนวทางเณรน้อยมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ หลังจากพักไป 2 วันนะคะ หลังจากประกาศผลรางวัล ก็ยินดีกับ ท่านที่ได้โชคลาภจากเณรน้อยสำหรับแม่เหมยก็ได้ 2 ตัวล่าง 10 ไปนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ยังไงเราก็ ลุ้นในงวดต่อไปนะทุกคน ใจมันรักนะคะ ก็พลาดไม่ได้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใครสำหรับ ใบนี้ก็เป็นงวดที่ผ่านมา แม่เหมยก็ได้ลงให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เราก็มาชมงวดวันที่ 16 เดือน 4 กันเลย ก็ เป็นของแท้นะคะทุกคนใบนี้ เณรน้อยชุด 3 ตัว 568 689 ชุด 2 ตัว 68 89 94 ก็อย่าลืมตัดเล่น 58 56 69 คนงบน้อยก็วัดดวงไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แล้วก็ขอบคุณสมาชิกช่องทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปแนวทางช่องแม่เหมย V2 นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะแย่ๆนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ไหนจะอากาศเปลี่ยนไหนจะโควิด ไหนจะ สู้กับงานนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ